รองสุดท้ายก็เป็นความมันอย่างแท้จริงของการลุ้นหนีตกชั้นนะครับเพราะว่าเมื่อวานครับหลายทีมนะครับที่อยู่ในโซนตกชั้นนั้นไม่สามารถเก็บชัยชนะได้มีทีมเดียวครับที่สามารถที่จะลุ้นได้ก็คือทางด้านของ บีซี เทโรนะครับถึงแม้จะไม่ชนะแต่ว่าเขาเสมอแต้มนี้สำคัญมากเพราะว่าทำให้ต้องไปลุ้นหนีตกชั้นในเกมสุดท้ายเลยครับ ได้ไปแล้ว1ทีมคือ TOT นะครับแต่ว่าจุดสำคัญคือคู่นี้ครับ คือถ้าเกิดเทโรแพ้บุรีรัมย์ในเกมนี้เนี่ยโอ้โหเขาดาวการตกชั้นเลยครับ บุรีรัมย์เนี่ยก็เป็นแชมป์ไปแล้วแล้วก็ต้องการที่จะ ทำคะแนนให้เยอะสุดเป็นประวัติศาสตร์ของไทยลีกด้วยครับ เล่นที่บ้านของเทโรแล้วทางเจ้าบ้านนำก่อนครับ นาที33จากอดิศักดิ์ไกรสอนยิงทีมเก่าบุรีรัมย์ด้วยครับ จากนั้นในช่วงครึ่งหลังครับนาที80จังหวะนี้กำลังเดินขึ้นมากันนะครับแต่ว่าบอลไปเข้าทางผู้เล่นของบุรีรัมย์แล้วก็ให้มากับอเนสตูนเยสเหมือนจะล้ำหน้าแต่ว่าดูจากมุมของภาพช้าในการถ่ายทอดสดนั้นไม่ล้ำนะครับเหลืออยู่เยอะเลยครับ ทางพิทักษ์พงศ์กุลสุวรรณนะครับเช็คล้ำหน้าพลาดทำให้ตูนเยสยิงเข้าไป 1-1 นิ่งมากครับ ก็เป็นว่าคู่นี้จบด้วยการเสมอกันแบ่งกันไปทีมละ1คะแนน เทโรนั้นไปลุ้นตกชั้นเกมสุดท้ายบุกไปเยือนเชียงรายส่วนบุรีรัมย์นั้นยังรักษาสถิติไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้ได้ต่อไปครับ อีกหนึ่งเกมไปกันที่สระบุรีครับ ทีมในโซนท้ายตารางต้องการแต้มเปิดบ้านเจอกับ เมืองทองครับ รองแชมป์ในปีนี้ เจ้าบ้านบุกขึ้นมาแล้วอัดลูกนี้ 1-0 เลยครับนาที 29 ปฐมชัยเสือสกุลครับยิงให้กับสระบุรีออกนำก่อนที่สารัชอยู่เย็นจะยิงลูกนี้ครับตีเสมอ 1-1 นาที 33 จากนั้นครึ่งหลังก็เมืองทองมายิงเพิ่มอีก2ประตูรวดจากเกรตันซินวาครับยิงจุดโทษนาที 49 และมาริโอยูรอฟสกี้ครับนาที 84 ล่อเป้าเลยครับหนีเป็น 3-1 ในช่วงท้ายเกม แต่ว่าเจ้าบ้านครับไม่ยอมแพ้ที่ 86 ไล่มาเป็น 2-3 ครับจากแบกนาองรี และช่วงทดเจ็บครับ เมืองทอง ได้ลูกที่ 4 จากเวตันซินวาครับลุยเข้ามา ยิงปิดท้ายเมืองทองชนะ 4-2 ครับ ซึ่งหลังจบเกมนั้นก็เกิดความวุ่นวายขึ้นเพราะว่าแฟนบอลของเจ้าถิ่นสระบุรี ไม่พอใจคำตัดสินครับก็ปิดล้อมไม่ให้ทีมงานผู้ตัดสินนั้นออกจากสนามรวมถึงนักเตะของเมืองทองด้วยที่ยังติดอยู่ภายในห้องพักเช่นเดียวกันโดยเฉพาะสารัชอยู่เย็นครับที่ไปแสดงท่าดีใจคล้ายกับยั่วยุแฟนบอลเจ้าถิ่นหลังจากทำประตูตีเสมอครับทำให้ นายวิเชียรพุทธิวินยูผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีต้องเข้ามาช่วยดูแลความสงบเรียบร้อยเพื่อให้ผู้ตัดสินและทีมเมืองทองนั้นกลับออกไปได้ครับ ผลในคู่ที่เหลือนะครับเตะครบหมดนะครับเมื่อวานบางกอกกลาสเอาชนะการท่าเรือ 2-1 TOT ครับเสมอกับแบงคอก 1-1 โอสถสภาครับเอาชนะชลบุรี 1-0 ชัยนาทเสมอกับราชนาวี 0-0 อาร์มี่แพ้ให้กับสุพรรณบุรีไป 0-3 แล้วก็นครราชสีมาครับชนะศรีสะเกษ 1-0 ขณะที่ราชบุรีนั้นแพ้เชียงราย 0-1 ตารางคะแนนครับหัวตารางบุรีรัมย์เป็นแชมป์ไปแล้ว81แต้มเมืองทองรองแชมป์นะครับ70คะแนนอันนี้แน่นอนแล้วแต่ว่าอันดับ3ลุ้นสนุกครับสุพรรณขึ้นมาแล้วนะครับ58แต้มตามด้วยชลบุรีครับ57แล้วก็แบงคอกยูไนเต็ดนั้นแต้มเท่ากับชลบุรีนะครับแต่ว่าประตูได้นั้นทางชลบุรีดีกว่าบวก21ขณะที่แบงคอกบวก14อันดับ 3-5 นะครับยังมีลุ้นจบที่3เพื่อคว้าโควต้าไป AFC แชมเปี้ยนลีกในรอบเพลย์ออฟรอบที่2ครับ ส่วน5อันดับสุดท้ายลุ้นหนีตกชั้นนะครับไล่ตั้งแต่การท่าเรืออันดับ14 33แต้มนะครับสระบุรี32ราชนาวี32แล้วก็เทโรครับเท่ากันลุ้นกันสนุกแน่นอนนะครับขณะที่ทาง TOT นั้นตกชั้นไปแล้วมีอยู่16แต้มนะครับดังนั้นสถานการณ์ตอนนี้ถ้าดูจากประตูลบแล้วนะครับทางเทโรก็ถือว่าดูดีกว่าสระบุรีแล้วก็ราชนาวีขณะที่การท่าเรือนั้นแต้มเยอะกว่าแต้มดียังพอหายใจคอได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยนัดสุดท้ายนั้นไม่มีโจทย์อื่นนะครับนอกจากการเล็งไปที่3คะแนนก่อนแล้วเดี๋ยวเช็คผลคู่อื่นก็จะมีโชคตามมาเองแต่ไงต้องเล่นเพื่อชนะทุกทีมนะครับสำหรับทีมโซนท้ายตาราง